สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็ จะพามาดูนะครับ ซีลนะครับคอหน้านะครับของ Mighty นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเพื่อน รถคันนี้คือ overhaul เครื่องมาแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ซีลคอหน้ารั่วนะครับก็ได้ทำการรื้อนะครับเห็นเพื่อนสังเกตเห็นรอยแตกข้างๆนี่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกเพราะอะไรนะครับ เขาประกอบมาหรือว่าเขาเอาสกัด เนี่ยเห็นมีรอยบิ่นอยู่เห็นไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาสกัดเข้าไปหรือเปล่าก็ทำให้ ซีลมันแตกนะครับเนี่ย แล้วก็น้ำมันก็รั่วซึมได้นะครับเพื่อนๆรั่วเยอะจัดเลยอันนี้ก็ได้ถอดออกมาแล้วเนี่ยตั้งแม็กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ mark อันนี้ mark ปั๊มนะครับเนี่ยเวลาเราถอดมานะครับ mark ปั๊มเวลาเราถอดมามันจะเยื้องนิดหนึ่งนะครับ เวลาจับใส่ก็เอาประแจเบอร์19อ่ะจับขันให้ตรง mark แล้วก็ เอาหนังยางอะมัดประแจติดกับเหล็กพวกนี้อะไรก็ได้ให้มันอยู่ตรงแม็กแล้วก็สอดสายพานนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแม็กล่างนะครับ เห็นไหม แม็กล่างก็จะ อยู่ตรงนี้เนี่ย ขีดบนอยู่ตรงนี้ แล้วก็แม็กข้อเหวี่ยงนะครับมี3แม็กนั่นแหละเนี่ยแม็กข้อเหวี่ยงริมจะตรงแม็กพอดีเห็นไหมเนี่ย ตรงริมจะ พอดีแม็กเลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเฟืองครับเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ บางทีถ้ามันออกยากก็ต้องดูดออกนะครับถ้ามันออกง่ายก็ แค่ไขควงงัดมันจะอยู่ลักษณะนี้นะเนี่ย ริมมันจะอยู่ข้างบน ร่องริมเห็นไหมเนี่ย ร่องริมอยู่ข้างบนมันจะใส่ไป พอดีแม็กอะ เนี่ย ถ้ามันหลวมมันก็จะออกง่ายนะครับถ้าว่า มันออกยากก็ต้องหาเครื่องมือมาดูดนะครับตัวนี้เอาน็อตมาร้อยนะครับแล้วก็ดันออกตรงนี้จะมีเครื่องมือพิเศษดูดออกนะครับอันนี้คือเคสนี้มัน ใช้ไขควงแงะๆออกได้นะครับแต่ใช้ไขควงแงะตรงนี้ระวังนะเนี่ย เวลาใช้ไขควงแงะตรงนี้ระวังขอบมันพองนะครับเนี่ย เวลาเราแงะออกก็ระวังได้ อันนี้มันแงะออกง่ายนะครับ เพราะว่ามีน้ำมันซึมอยู่แล้วก็มันเคยถอดมาแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตาของมัน อันนี้คือแผ่นปิดนะเนี่ยการใส่แผ่นตกร่องนะเงี้ย จะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะเวลาใส่เข้าไป เวลาเราใส่เฟืองตัวนี้ไปแล้วก็ โปะอย่างเงี้ยตามร่องเงี้ย ใส่กับหน้ากับหลังก็ได้เพราะว่ามันการใส่พานตกร่องการใส่พานหลุดนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเอาซีลข้อหน้าออก นะครับผมจะรื้อหม้อน้ำออกก่อนครับรื้อหม้อน้ำหรือท่อน้ำนะครับทางบนล่าง ถอดแค่ข้างบนนะครับหม้อน้ำอ่ะ เราถอดแค่ ข้างบนออกแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นตัว power นะครับมันจะมีท่อน้ำสองท่อนอย่างเงี้ยเรายกออกมาได้เลยอันนี้เสียบกับคอแฮนด์นะครับเนี่ย ข้างบนก็ถอดอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ ถอดแค่เส้นเดียวนะครับที่เหลือก็ถอดพัดลมมูเล่อะไรนะครับ มูเล่ตัวนี้ถ้าออกยากนะครับ ก็ต้องดูดออกนะเนี่ย ส่วนไอ้น็อตมูเล่ตรงนี้ที่มันติดอยู่หน้าเครื่องนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไอ้น็อตตัวนี้มันจะติดอยู่หน้าเครื่องแล้วนะเนี่ย หน้าเครื่องข้างล่างเนี่ยออกยากมากครับเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนๆจะออกนะ เนี่ยต้องใช้ลูกบล็อกเบอร์19อ่ะ ลูกบล็อกเบอร์19อ่ะต่อเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ เสียบเข้าไปตรงนี้นะใช้ด้ามยาวพอดีอ่ะมันจะพอดีเวลาเราเสียบเข้าไปใช่ไหม แล้วก็อาหางบล็อกอ่ะมันพาดกับคัสซีเหล็กเนี่ย แล้วก็ไปสตาร์ทนะครับจอกสตาร์ทนะครับอย่าให้รถติดนะครับแค่ แชะเดียวนะครับแชะเดียวมันก็จะคลายแล้วก็เอามือหมุนออกได้เลยนะครับเนี่ย ก็ทำอย่างระมัดระวังด้วยนะครับเนี่ยเอา คาอย่างนี้ไว้แหละ เอาลูกบล็อกเสียบไว้แล้วก็เอาคาไว้ตรงนี้ ก็เวลาขันเข้า ไม่ยากครับเวลาเราหมุนเข้าก็เอาค้อนเคาะแรงๆไปแล้วครับ เหมือนเป็นการเอาบล็อกลมยิงอะแต่ ช่วงนี้เอาบล็อกลมเข้าไม่ได้นะครับผมลองแล้วบล็อกลมเข้าไม่ได้ก็ต้องจอกสตาร์ทนะครับให้น็อตมันหลุดเองนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็ เอาลูกบล็อกต่อด้ามแล้วก็ค้อนเคาะไปลูกบล็อกเลยครับไปก้านบล็อกแล้วก็มันจะแน่นเองนะครับเนี่ย วิธีถอด ตึงสายพาน power นะครับปั๊ม power ก็เนี่ยมันมีน็อตให้3ตัวเนี่ย1 2 3คลายทุกตัวแล้วครับแล้วก็ตัวนี้มันจะปรับได้ตรงเนี้ย มันจะยกขึ้นลงได้เห็นไหม เนี่ย เวลาเราอยากให้สายพานตึงแล้วก็หาอะไรมางัดนะครับแล้วก็ล็อกไปเลยเนี่ยอันนี้ตึงได้ แล้วก็ คอมแอร์อาจจะต้องเอาออกด้วยนะครับแต่ไม่ต้องไปโดนตรงนี้มันนะค่อยๆยกออกไว้ข้างๆขาคอมแอร์ก็อาจจะต้องออกนะเพราะว่าเวลาใส่ ตัวนี้มันใส่ยากตัวนี้ตอนที่ผมออกนะฝาครอบนี้มันยากนิดนึงเนี่ย ฝาครอบตัวเนี้ย ผมคิดว่ามันจะออกง่ายทีแรกแต่ว่าไม่ใช่นะต้องถอดขาคอมออกขาเวลาใส่ต้องถอดขาคอมออก ยกคอมแอร์ห้อยไว้นะครับอย่าไปให้โดนข้อต่อพวกนี้เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วครับอันนี้คือน้ำยางยังมีในระบบนะครับเนี่ย ให้ยกคอมแอร์ออกแล้วก็การตึงสายพานนะครับ อยู่ที่ไดชาร์จนะครับเนี่ยการตึงสายพานต้องยกคอมแอร์ออกนะครับถึงจะเห็นการตึงสายพานของไดชาร์จอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำ เนี่ยปั๊มน้ำแล้วเราหมุนนะสังเกตได้ยินเสียงไหม เห็นไหม เนี่ย แสดงว่าปั๊มน้ำมันใช้ได้ครับถ้า น้ำเต็มระบบหมุนแรงๆน้ำจะพุ่งออกมาเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ยังปั๊มใหม่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำไหลออกมาแล้ว ถ้าจะแกะเปลี่ยนปั๊มน้ำก็เนี่ยน็อตพวกนี้ละเลงแกะได้เลยนะครับ นี่จะเป็น โอลิงฝาครอบวาล์วเนี่ย เวลาจะใส่ก็ ทั้งชุดเนี่ยก็ให้เอาขาคอมแอร์ออกด้วยนะครับ คอมแอร์ค่ะคอมแอร์มันจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ให้เป็นรุ่นใหม่ ตัวคอมรุ่นใหม่มันก็จะทำง่ายนะ อันนี้จะเป็นขาคอมรุ่นเก่านะครับจะทำยากหน่อยก็ อันนี้ลูกยางก็ แบบนี้ก็ คว่ำลงครับ มันจะมีร่องเห็นไหมเอาร่องคว่ำลงครับ เอาร่องคว่ำลงให้ใส่ครับเนี่ยบริเวณขอบๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ เอาคว่ำลงให้ใส่บริเวณขอบๆแล้วอันนี้ก็จะอยู่ข้างบน หูนี่ก็อยู่ข้างล่างเห็นไหม ใส่ประมาณนี้ ลอกสายพานนะเนี่ยเอา เขย่าใกล้ๆหูฟังนะถ้าดังแก๊กๆก็คือเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ย ผมเขย่าแล้วได้ยินเสียงลูกปืนข้างในแก๊กๆอ่ะ อย่างเงี้ย ได้ยินไหม อย่างเงี้ยเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าลูกปืนหลวมแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะหมุนลื่นก็ตามนะครับเนี่ย เขย่าขึ้นลงเงี้ยเอาใกล้ๆหูทางแก๊กแก๊กแก๊กเหม็นอะไรคอนข้างในก็ เปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังหมุนลื่นดีนะครับแต่มีเสียงข้างในมันมีเริ่มมีอาการละ เอาทิ้งได้เลยครับไปซื้อของใหม่ดีกว่า อันนี้อะไรครับยี่ห้ออะไร ยี่ห้อ NSK Japan เนี่ยผมจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยแต่สายพานผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะผมไม่เปลี่ยนหรอก ตอนที่ผมเปลี่ยนสายพานผมไม่ได้เปลี่ยนลูกรอกนะเนี่ยก็คือนี่ผมจะเปลี่ยนลูกรอกดีกว่าเพราะมันดังแล้ว สำหรับลูกรอกตัวนี้นะครับเป็นมูเล่ของการตึงสายพาน คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเนี่ยคอมแอร์ เวลาเราจะคลายจะตึงอ่ะเราก็ขันตัวหน้าออกก่อนใช่ไหมขันตัวหน้าเสร็จแล้วมันจะมีตัวหลังเห็นไหมเนี่ยข้างในนู่นน่ะเห็นไหม มันจะมีตัวข้างในเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะมีตัวข้างในเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยไอตัวนี้คือปรับตั้งหย่อนยานนะครับเนี่ย แต่ถ้าเราจะปรับตั้งหย่อนยานเราก็ต้องมาคลายมูเล่ก่อนนะเนี่ยตรงหน้าไงถ้าไปปรับตั้งหย่อนยานมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ย ต้องมาคลายตัวนี้ออกก่อนเบอร์14เนี่ยจากนั้นก็ ตัวนี้ตัวข้างในเนี่ย มาคลายตัวนี้ก่อนนะเนี่ยจากนั้นก็ มาคลายตัวนี้ มันก็จะปรับตั้งยานได้แล้วก็จะปลดสายพานออกได้นะครับเนี่ย อันดับแรกเลยมูเล่อันแรกก็จะเป็นมูเล่ power นะครับเนี่ยมูเล่ power ต่อไปก็จะเป็นมูเล่ คอมแอร์ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสายพานหน้าเครื่องอีก2เส้นทั้งหมดจะมี4เส้นนะครับในรุ่น power อ่ะ ถ้าเป็นรุ่น ไม่มี power ก็จะเป็น3เส้นนะครับก็ เนี่ยมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนมาร์กอะไรก็ บางคนก็อาจจะรู้เลยนะ หรือว่าจะให้ผมทำคลิปบอกเดี๋ยวก็เอาไว้เป็นโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะหาวิธีนะครับ เปลี่ยนซีลคอหน้านะครับก็ตอนนี้ก็ผมพักก่อนนะครับปวดหลัง เนี่ยมันจะมีรอยแตกเห็นไหมเนี่ย ต้องมีคนเอาไขควงสกัดนะครับใส่เข้าไปทำให้มันแตกนะครับเนี่ย ข้อผมก็ยังสวยนะเนี่ย ซีลรัดแน่นเปี้ยเลย เดี๋ยวก็หาวิธีแทงนะครับจะเป็นยิงสกรูเข้าไปแล้วก็เอาคีมดึงออกมา หรือว่า วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีทำกันครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ